Morning ทุกคนสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ ก็วันนี้อยากจะมาลองทำคลิปแบบว่าตื่นเช้ามาเนี่ย นินทา skincare อะไรบ้างแต่งหน้า everyday look ยังไง นี่คืออาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วสภาพเหมือนคนอาบน้ำหรือเปล่า ก็จะเช็ดหน้าด้วยน้ำเกลือนะคะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับโต๊ะเครื่องแป้งรกๆของนินแบบไม่ได้set up อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เช็ดน้ำเกลือก่อน นินใช้ยี่ห้อ Klean and Klae นะคะ นินก็อยากจะเพิ่มความชัวร์ว่านินล้างหน้าสะอาดพร้อมที่จะแบบทา skincare ลงไปแล้วเนาะนินก็จะเช็ดน้ำเกลือ ค่อยๆเช็ดนะคะ ไม่เช็ดย้อนเนาะ เช็ดแบบเกลี่ยออกไปจากกรอบหน้าแบบนี้ปึ๊บ เอาคอด้วย เสร็จแล้วก็จะตามด้วยDr.somchai Acne lotion นะคะ โลชั่นทาสิวแบบเป็นน้ำใสๆนะคะ ทาตรงที่เป็น หัวสิวแบบพวกสิวผดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยทำให้ สิวยุบเร็วขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนินก็จะตามด้วยครีมคุณหมอนะคะ ที่นินไปรักษาผิวด้วยก็คุณหมอรักษาผิวจริงๆ ไม่ใช่คลินิกแบบขายคอร์สความงามอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเป็นครีมแบบว่าปรับสภาพผิวให้ผิวแข็งแรงคือตัวนี้อ่อนโยนมากๆแม้กระทั่งลูกสาวคุณหมอที่อยู่แค่ประถมคุณหมอก็ยังให้ใช้ครีมตัวนี้นะคะ นินใช้มาประมาณ 4-5 หลอดแล้ว แล้วนินก็ชอบมากนินรู้สึกว่าผิวนินแข็งแรงขึ้น แล้วก็เป็นสิวน้อยลงนะคะ เสร็จแล้วนี่คือแบบ skincare routine ของนินในตอนเช้านินใช้แค่นี้จริงๆ แต่นินอะเป็นคนขี้เกียจทาครีมกันแดดบ้างเพราะนินรู้สึกว่าใน cushion ที่นินใช้อยู่ก็มีสารกันแดดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้านินไม่ได้ไปทะเลหรือว่าออกแดดจัดๆนินจะไม่ค่อยได้ทาครีมกันแดดเลย เพราะว่าขี้เกียจนะคะ ต่อไปมาดู Everyday look นะคะ ในวันปกตินินก็จะแต่งหน้าแบบค่อนข้างง่ายมาก ก็จะเริ่มจากการลง Primer นะคะของ The Body Shop รุ่น Wonder Blur นะคะ ไม่ใช่แค่ช่วยปกปิดรูขุมขน แต่ยังช่วยแบบว่าบำรุงผิวด้วยอะไรเงี้ย เป็นกึ่งกึ่งสกินแคร์เนาะทาแล้วก็จะช่วยให้ผิวหน้ามันเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ทาเครื่องสำอางติดทนมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะนินก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Nyx ในการปกปิดใต้ตา ข้างจมูกด้วยเพราะนินชอบมีรอยแดงๆตรงนี้ พวกที่เป็นหัวสิวอะไรอย่างเงี้ยนินจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ BK เพราะว่ามันเป็นคอนซีลเลอร์สำหรับผิวที่เป็นสิวทาลงไปแล้วมันช่วยแบบว่าไม่ให้สิวอักเสบมากขึ้นไปกว่าเดิม ตอนนี้นินจะยังไม่เกลี่ยอะไรทั้งสิ้นนะนินจะแต้มแต้มแต้มลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะเกลี่ยทีเดียว แล้วนินก็จะเกลี่ยด้วย cushion AA ของ Cathy Doll นะคะ ตอนนี้ผิวนินต้องแบบสีเข้มสุดเลยอะเบอร์ 26 Honey Beach นะคะ นินชอบ cushion ตัวนี้เพราะว่าสีเข้ากับผิวนินแล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ดีมากๆ แต่ระหว่างวันนางแอบลอกนิดหนึ่งนะจ๊ะแอบมีเป็นคราบนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ถือว่าดีค่ะ ค่อยๆกดกดกดลงไป จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้เนียนกว่าฝั่งนี้เยอะเลย การใช้ cushion นะคะก็คือไม่ใช่ถูเนาะ จะเป็นวิธีการกดย้ำๆซะมากกว่า ค่อยๆแตะ cushion ออกมาอย่าไปจุ่มเยอะ เพราะว่าถ้าเยอะแล้วแบบมันจะเป็นคราบนะคะ เราต้องค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆแบบ กดไปทีละชั้นละชั้นเอาอย่างนี้จะดีกว่า ตอนนี้ก็ลง cushion เสร็จลงไปแล้วนะคะ ในระหว่างนี้นี่ก็จะทา ลิปมันทิ้งไว้หนาๆ เพื่อที่ว่าเวลาเราทาลิปสติกแล้ว ปากจะได้เรียบเนียน นินทาลิปมันกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงของ Ladda นะคะ นางคือสีผึ้งนั่นแหละ ในรูปแบบลิปสติกลิปบาล์มแบบนี้น่าใช้มากยี่ห้อ Ladda นะคะ ถ้าที่มี cushion แบบนี้นะนินก็จะฉีดน้ำแร่ลงไป ให้ทุกอย่างมันซึมเข้าไปในผิวนะคะ ต่อไปนินก็จะมาเขียนคิ้วนะคะ นินใช้ที่เขียนคิ้วของ Cute Press นะคะ เป็นแบบ tint นะคะ รุ่น Mermaid ตาดา ชอบ tint เขียนคิ้วตัวนี้มากเพราะว่าสีเข้ากับผมนินนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็ใช้แค่ตัวนี้แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้มัสคาร่าย้อมคิ้วอีกเลย ไม่ต้องการความเนียบอะไรทั้งสิ้น เอาแค่แบบว่า มีใบหน้าอยู่รอดไปได้วันๆ พบปะผู้คนแล้ว ไม่ตื่นตระหนกตกใจก็โอเคแล้วค่ะ จะเห็นว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยเนียนนะนินจะใช้อายแชโดว์แบบฝุ่น blend blend หน่อย นินใช้ของ Golden Rose นะคะ blend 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 ตรงหัวคิ้วแล้วก็เกลี่ยลงมา กลายเป็นดั้งปลอมๆขึ้นมา อยู่ดีๆดั้งก็โด่งแบบ ไม่มีสาเหตุเลยอ่ะ โอเค เราก็ได้คิ้วได้ดั้งกันแล้วนะคะ ต่อไปก็ตา นินจะใช้ Inner Liner ของ Essence นะคะ เขียนให้ชิดขอบตาที่สุด ตอนนี้เราก็ได้ขอบตาบนล่างเรียบร้อยแล้ว เห็นความเลอะไหมช่างมัน เดี๋ยวเราจะเกลี่ยนางให้หายไปเลย อายแชโดว์แบบดินสอของ Gosh นะคะ เนี่ยหัวเป็นแบบนี้นะ แตะลงไปตรงหางหน่อยหนึ่ง มันจะเป็นสีน้ำตาลที่แบบเข้มมาก เดี๋ยวจะสร้าง เขาเรียกอะไรอะเบ้าตาปลอมๆขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวพุ่มเกลี่ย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  ที่ชอบใช้แบบเนื้อดินสอหรือเนื้อครีมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันติดทนกว่า สาบานว่า everyday look นะคะ อีกนิดก็จะ smoky eye แล้วพร้อมไปปาร์ตี้ได้แล้ว อย่าเพิ่งตกใจค่ะ อย่าเพิ่งตกใจ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะฟุ้งกระจายสุดๆ ดูนวลเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ ตึ้ม ตอนนี้ก็จะมาใช้ palette The Balm ที่นินชอบมากๆนะคะ นี่ใช้จนเลอะเทอะไปแล้ว นินจะใช้เป็นสีทองทองหน่อยจะเอาไว้แตะตรง หัวตานะคะ ก็ใช้นิ้วนางนี่แหละ แตะเบาๆที่ หัวตาไปจนถึงกึ่งเปลือกตา แตะย้ำๆจนกว่าจะพอใจจนกว่าทุกอย่างจะแบบ นัวเข้าที่เข้าทางนะคะ แอบไล่ลงมาใต้ตาด้วยนิดนึง เราก็ตามด้วยอายไลเนอร์ของ D.U.P นะคะ ตัวนี้ก็เขียนง่ายดีเหมือนกัน นินจะไม่เขียนเส้นใหญ่มากนะคะ ก็จะเขียนเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ตวัดหางขึ้นนิดนึง เพื่อให้ตาดูคมนะคะ โอเค ปัดมาสคาร่าของ Ver.88 นะคะ แล้วก็ปัด Maybelline Push Up โอเค นินจะ shading หน้าด้วย Butter Bronzer ของ Physicians Formula นะคะ ตัวนี้มันดีสำหรับผิวมากๆ เพราะว่าแบรนด์ Physicians Formula เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตออกมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายเนาะ นินก็เลยจะชอบของเขามากๆ แต่ว่าราคาแอบแรงนิดนึง แต่ว่ามันก็คุ้มค่าที่จะลงทุนเนาะ มันเป็น shading ที่แบบ สีไม่แรงมากนะคะ เป็นสีแบบโทนแบบน้ำตาลเหลืองแบบแทบจะไม่เห็นเลย แต่มันก็ดูสร้างเป็นเงาหน้าได้ สีอ่อนๆ คือแทบจะทาเป็นแป้งได้เลย จำได้ไหมคะ ตอนแรกนินยังไม่ได้ลงแป้งเนาะ นินมาลงเป็น shading แทน เพราะว่าถ้าลงแป้งลง shading ทับ ลง blush on ทับแล้วทุกอย่างจะแบบหนาพูนๆกันไปหมด แล้วจะไม่สบายผิว นินก็จะใช้เป็นแบบพวกนี้ทับแทนแป้งไป blush on เอาสีอะไรดีเอ่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยี่ห้อของ 4U2 นะ นินจะชอบมาก สีมีสีส้มๆแต่สีที่นินปัดประจำนะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ ออกชมพูแบบ น้ำตาลตุ่นๆนะคะ สี Brown Sugar 05 ค่ะของ 4U2 นินใช้แปรงของ Real Technique หัวพุ่มแบบนี้เนาะ เนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไรอะคล้ายๆโหนกของเราตรงเนี้ย โหนกแก้ม แล้วก็ทาตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึง นี่เลย บางๆก่อนนะคะ แล้วก็จะขอแอบลงไฮไลท์นิดนึง นินชอบตัวนี้มาก ถูกและดีมากๆของ Cathy Doll อีกแล้วนะคะ ตัวนี้ไฮไลท์สวยมาก มันเป็นแบบไฮไลท์แบบเหมือนจะเป็นสีขาวนะ แต่จริงๆปัดออกมาแล้วเป็นประกายทองนะคะ ใช้นิ้วนางแตะเลย นินชอบไฮไลท์มาก แต่ไม่สามารถลงเยอะได้เพราะว่า หน้าตัวเองแบบรูขุมขนกว้าง ก็เลยต้องลงเฉพาะจุดเอานะคะ ชอบเห็นไหมเห็นความแบบ ประกายนิดนึงของนางไหม ตรงนี้ สวย แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ทีนี้นินก็จะแอบเอาแป้งมา touch up นิดนึงเท่านั้นนินจะไม่ทาแป้งทั่วทั้งหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามี blush on ตรงนี้แล้ว เรามี shading ตรงนี้แล้วนินจะเหลือบริเวณนี้ที่นินยังไม่ได้ลงแป้งกับช่วงกลางหน้าผากนะคะ นินจะเอาแป้งมาแตะนิดเดียวลดความมันเพื่อให้เครื่องสำอางมันอยู่ติดทนไปยาวๆ ตอนนี้นินชอบตัวนี้มากเลยนะคะ แป้ง tap ของ Cosluxe นะคะ ใช้ดีมากตอนนี้นินใช้เบอร์ 03 ค่ะ นินก็จะแตะนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ลงตรงแค่ ช่วงบริเวณนี้ เพื่อเซตให้ทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วก็ตรงจมูก ตรงหน้าผากนิดหน่อย แล้วก็ตรงคางนะคะ หน้าเสร็จแล้วเหลือปากนะคะ ทาสีนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ซุปเปอร์มัมค่ะ เป็นสีโทนแบบน้ำตาลน้ำตาล 05 SM ช่วงนี้อินกับลิปโทนสีนุดนูดน้ำตาลแบบนี้มากเลย นินจะทาไม่เต็มขอบปากนะคะ ทาแค่กึ่งกลางปากแล้วเดี๋ยวจะใช้นิ้ว blend เอา เพราะว่าวันธรรมดาธรรมดาเราไม่อยากให้ทุกอย่างมันดูหนักนะ Everyday look ของนินก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ค่อยทำก็จะเป็นมัดๆแบบนี้ นินก็จะมาเลือกต่างหูที่นินใส่ประจำก็คือต่างหูแบบห่วง ช่วงนี้ร้อนก็ใส่อะไรเป็นผ้าๆแบบนี้แล้วกันเนาะ เสร็จแล้ว และนี่ก็คือ Everyday look ของนิน แล้วก็สกินแคร์ที่นินทาในช่วงเช้าบวกกับเสื้อผ้าที่นินใส่เวลาอยู่บ้านหรือว่าจะออกไปแบบในวันสบายๆนินแต่งประมาณไหนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงรอติดตามกันคลิปหน้าเดี๋ยวนินจะทำว่าก่อนนอนนินทาอะไรนินล้างหน้าด้วยอะไร ไว้ไปดูกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ